โอเคครับผม สวัสดีครับ JustKylez นะครับ วันนี้เรามาเล่นห้องโกดกันนะ ไม่โนไอโนแปดจุดห้าหน่อยแต่ไม่โนทะลงทะลุ แต่ถ้าขำๆมันก็โนไม่ใช่เหรอวะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยน ปีกกันนะครับ เราใส่เราใช้มีดนี่ไม่ได้มีดค่อนข้างเล่นยากแล้ว โอเค หามีดใหม่เป็นไง โอ้ อุ้ยโอ้โหโดนเนี่ยโอ้โห ผมไม่รู้ว่าขันมัน มันเล่นยังไงครับค่อนข้างที่จะเล่นลำบากประมาณนึง ตอนนี้คือ สกอร์เราตามอยู่ไง ค่อนข้างจะสู้ยากแล้วผมจะกะจะเอาปืนพกมาเล่นนะครับพก Dragon Tail เนาะ นี่ใช้เป็นเซตกันตายครับแล้วก็เล่น กับปืนพกนี้ครับ เอาละ ยากจังตอนนี้ สวย ตัวนั้นมันจะโดนนะครับ ข้างบน กระสุนหมด ใช่ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ตรงนี้ตัว สวยโอ้โหเหลือแปดนัดแล้ว กระสุนค่อนข้างน้อยไปหน่อยสำหรับการเล่น สำหรับการเล่น มันนี่ออกทีละสี่นัดนะครับเออค่อนข้างโกงแหละแต่ก็ไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้นครับ ไป พวกนี้เป็นพกฟรีที่มากิจกรรม เอ่อหลอมชิ้นส่วน อะไรสักอย่างครับนานมาแล้ว น่าจะมา ให้กิจกรรมหมูแหละครับถ้าจะไม่ผิดเป็นกิจกรรมหมู ผมรู้สึกได้ว่าคนมันโหดมากเลยนะ เสียงดังมาก อุ๊ย โดดไปได้ไหมอยากเล่นจัง อยากฟัน เฮ้ยเหี้ยฟันไม่โดนเฉย โอ้โห ฟันไม่โดนเฉยผม ขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วสวย สวยอุ้ย รอดได้รอดรอดได้รอดได้ รอดได้ อยู่ไหนวะอ๋อโอเคอยู่ตรงเดิม
วางระเบิด ซี โฟร์ สำเร็จรีบมาป้องกัน
โอ้โหเดินมาติดแม่งเอ้ยคิดว่าไปคิดว่าเพื่อนฟันได้แล้วเมื่อกี้ โอ้ คนนี้ถือว่าเลือดเยอะ โอเคเราดูเขาเล่นเล่นอันนี้จันเฮ้ยอ๋อนึกว่าขันฟันโดน <laughs> ตกใจ โอเคครับตอนนี้สิบต่อสิบเอ็ด <coughs> โอกาสพลาดเราน้อยนะครับ <coughs> ถ้าปืนนี้คลิกขวามันจะออกแปดนัดหรือสิบนัดไม่รู้จำไม่ได้ ตกใจนึกว่าแบบเฮ้ยโทษโทษโทษนึกว่าแบบเพื่อนโดนฆ่า
รีบกู้ระเบิดเร็ว
เออเอาให้ตายสวย ปืนหาเก็บปืนนะครับ แต่ต้องเต้นก่อนเพราะว่าเลือดน้อยตรงนั้นมีปืนปะไม่มีวะ โอเค <coughs> ลงไป กูไป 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 อุ้ยกระสุนหมด <laughs> ปืนนี้ต้องเล่นแบบ กะนิดนึงเพราะว่ามันออกทีละหลายนัดอะครับคือถ้าเรายิงมั่วแล้วยิงไม่ตายในล็อตแรกยังไงก็กระสุนหมดท้ายเกมแน่นอน สิบเอ็ดสิบเอ็ดครับถ้าเราชนะ แล้วเราเป็นคนเราก็มีโอกาสพลาดได้ตาหนึ่งครับ หัว สวยครับ เพื่อนจะตายนะเพื่อน เพื่อนที่มีขันน่ะจะตายนะ เย้ย อุ้ยโอ้โห ไอ้เฮียฟันไม่โดนได้ไงวะเมื่อกี้คิดว่าโดนแล้วนะ เกิดเกิดโอ้โหเอาแล้วครับตกแล้วต้องวางระเบิดครับเพื่อนวางแล้วสวย ผมว่าเพื่อนจะทำเกมได้ครับ โอ้ สาม ต่อสาม พลาดได้ไหม อุ้ยโอ้โหโดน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  เฮ้ยเพื่อน ระวังโดนระวังโดนระวังโดน สวยสวยโอ้โหอย่างเทพคนสุดท้าย สวยโอ้โห เชี่ยสเต็ปอย่างมา ไปวีสุดท้ายครับเรา คิดว่าได้ผมคิดว่าได้ได้เยอะได้เยอะ ผมจะไม่ใช้คลิกขวาละกันผมจะใช้เป็น เป็นแบบสี่นัดก่อน เสียงค่อนข้างดังเลย สวย สวย คุมไปคุมไปสวยครับผมโอ้โห จริงๆจับเซตแบบนี้มาค่อนข้างเกลียดเลยนะ <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกด Like กด Subscribe ให้ผมเลยครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ